ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ถัดมาพี่น้องนี่ครับเป็นประเด็นปัญหาพี่น้องชาวบ้านเรานี้ก็ มากมายที่เกิดขึ้นเนี่ย นะก็คือประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นบุคคลที่ติดค้างละหมาดฟัรดูที่วาญิบพี่น้อง ต้องกอฎออย่างรีบด่วน บุคคลที่ติดค้างละหมาดฟัรดูที่วาญิบต้องกอฎออย่างรีบด่วน ก็คือบรรดาบุคคลที่ละทิ้งสมัยังโดยเจตนาโดยเส้นเกลง วาญิบต้องกอฎออย่างรีบด่วนนี้ ถามว่าอนุญาตหรือไม่ให้เขาทำการกอฎอมายังแล้วพร่างพร่างกับทำละหมาดสุนัต ไปด้วย นี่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 ซึ่งเป็นประเด็นเนี่ยผมเคย เรียนชี้แจงหลายต่อหลายครั้งพี่น้อง นะจุดยืนของผมที่ผ่านมาที่ผมอธิบายนะหลายๆคลิปที่ผ่านมาพี่น้องคงจะได้ฟังไปแล้วว่า ไม่อนุญาตให้ทำละหมาดสุนัตใดๆเลย ถือว่าฮารัมเลยพี่น้อง อ่าทำละหมาดสุนัตดังกล่าวถือว่าฮารัม นะเลยกะ สาเหตุที่ฮารัมเพราะว่าไม่เอาเวลาดังกล่าวนี้นะไปกอฎอละหมาดฟัรดูที่ตกกลางนะตกค้าง จนกระทั่งว่าละหมาดตะเราะเวห์ก็ไม่ได้นะละหมาดสุนัตตะฮัจญุดก็ไม่ได้ละหมาดสุนัตใดๆไม่ได้ทั้งสิ้นพี่น้อง อ่าคือเอาเวลาทั้งหมดไป กอฎอ อย่างเดียว อ่านี่นี่คือจุดยืนที่ผมเคย บอกเคยตอบเคยชี้แจงต่อพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านอ่าที่มีความข้องใจและก็ได้ถามเกี่ยวกับปัญหาดังกล่าว จนกระทั่งว่ายกเว้นเวลาในบางพี่น้องยกเว้นเวลากินเวลานอนเวลากอโดหายัดขี้เหี่ยวเวลาทำมาหากินเนาะหานับก็ให้ลงเมีย ซึ่งเวลาจำเป็นเหล่านั้นที่ถูกยกเว้นตามหลักชะรอ เอาจนกระทั่งที่ผมเคยอธิบายพี่น้องเอาจนกระทั่งว่าเมื่อเข้าวักตูโซฮดยกตัวอย่าง คนที่ติดค้างนี่จะละหมาดฟัดดูโซฮดไม่ได้ก่อนต้องกอโดกอโดกอโดจนกระทั่งว่า เหลือเวลาประมาณ อ่าห้าถึงสิบนาทีจะเม็ดวักตูละหมาดโซฮดนั่นแหละ คอยละหมาดฟัดดูโซฮดเจ้าของวักตู อ่านี่ที่ผมยึดถืออุลามะกลุ่มนี้พี่น้องเขาเรียกเป็นทัศนะยุมฮูดส่วนใหญ่ของมัซฮับชาฟีอียะห์ที่เรายึดถือ เร็วเคร่งครัดเร็วตึงเปรี้ย อ่าเนี่ย สาเหตุเพื่อต้องการที่จะให้เรานี้พี่น้องปล่อยจากการติดหนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ่ารีบเร่งในการ ปลดปล่อยตัวเองนะจากการติดหนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือ การค้างละหมาดกอโตอยู่ นะ แต่ที่ผมจะอธิบายในค่ำคืนนี้พี่น้อง ก็คือประเด็นมันอยู่ว่า พี่น้องบางส่วนเสนอว่าอีเบอร์มีตุครูผู้รู้บางท่านได้บอกกับเราว่า กอโดไปพรางละหมาดสุนัตไปพราง อ่าเนี่ย ละเวลาถึงโซโฮดเรากอโดโซโฮดนะเรามายังสุนัตไปพรางนะถึงเดือนรอมฎอนกะไม่ฟามเวลาว่างเรากะกอโดเราละหมาดสุนัตตะเราะเวห์ไปด้วย พี่น้องเสนอว่ามีถูกครูบางท่านบอกว่าทำได้เช่นเช่นนี้ ดังนั้นข้อติดจริงตรงนี้มันมีไหม อ่าเนี่ยมันมีไหม อ่าตามจริงผมก็ไม่อยากที่จะไปอธิบายอีกช่องทางนึงเลยพี่น้องนะเอาช่องทางที่ว่าตึงเอาช่องทางที่ว่า เออถ้าพี่น้องฟังแล้วรู้สึกว่า มันอึดอัดและมันคับแคบ แต่จุดประสงค์และเป้าหมายพี่น้องก็คือเพื่อต้องการที่จะ ให้เรารีบเร่งในการสะสาง นะฮักกุลลอฮ์ในการสะสางในสินที่เราติดค้างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาลอวะ อืมก็คือรีบเร่งโกโดให้ปล่อย แต่ถ้าพี่น้องถามเช่นนี้ว่าแล้วที่ตุครูผู้รู้เขาแนะนำบอกนี้ ถูกตรงไหมมีหรือไม่พี่น้อง ผมก็ต้องนำเรียนชี้แจงพันนี้นะนะ ว่าเรื่องดังกล่าวนี้บรรดาอุลามะในมัซฮับชาฟีอียะห์ของเรานี้ มีความเห็นขัดแย้งแตกต่างกันสองกลุ่มพี่น้อง อ่าสองกลุ่ม ละหมาดกอดอไปพลาง ทำมายังสุนัตไปพลางเนี่ยกอดอกะกอดอไปถึงดูฮากะทำถึงอิชรอกกะทำอ่าถึงละหมาดทะหยุดกะทำพันนี้ได้หรือไม่ได้อุลามะกลุ่มที่หนึ่งซึ่งเป็นทัศนะจุมฮูส่วนใหญ่ของเหล่าฟุกฮะมัซฮับชาฟีอียะห์ อ่านะ และเป็นทัศนะที่มุอ์ตะมัดพี่น้องเป็นทัศนะที่ส่วนมากเขายึดถือเลย ก็คือวาญิบต้องใช้เวลาว่างทั้งหมดพี่น้องมาโกโดละหมาดที่เราคาดโดยเจตนา และฮารัมไม่อนุญาตให้กระทำละหมาดสุนัตใดๆจนกระทั่งของฟัดดูกีฟายะเจนละหมาดญะนาซะห์นี่ก็ไม่ได้ด้วย อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นทัศนะกลุ่มนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมเคยอธิบายเลยก็เรียนชี้แจงไปแล้วหลายต่อหลายครั้ง อ่านะ แต่ถ้าพี่น้องทราบว่ามันขับแคบมันอัตคัดมันไม่คล่องตัวมันไม่ลำบากอ่ะมันมันรู้สึกมันลำบาก ถ้าเช่นนั้นอุลามะกลุ่มที่สองพี่น้องสามารถที่จะเนี่ยตักลิดได้ อ่าเนี่ย ในกลุ่มที่สองที่พอพอมาพี่น้องเสนอว่าได้ไหมล่ะ อ่ากอโดไปพรางนะทำมายังสุนัตไปพราง ถึงเดือนรอมฎอนกะห้ากอโดกะกอโดไปละหมาดตะเราะเวห์กะทำไปเนี่ย ไอ้นี่ถือว่าอุลามะกลุ่มที่สองเป็นทัศนะส่วนน้อยมากพี่น้อง นะ ที่ยึดถือจากบรรดาอุลามะรุ่นหลังนี่ก็คือท่านฮะบีบกุตุบอับดุลลอฮ์อัลฮัดดาด เนี่ย อาท่านอาเชคฮะบีบอาอัลกุตุบอับดุลลอฮ์อัลฮัดดาดเนี่ย แกได้กล่าวไว้ว่า ก็คือให้ทำกอฎอไปเรื่อยๆตามความสามารถของเรา อ่าโดยอย่าฝืนอย่าสร้างความขับเขบลำบากอัตคัดให้แก่ตัวเอง อืม นะ แต่ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยเมินเฉยต่อการกอฎอนี้ไม่ใช่ กอฎอนี่แหละอ่าเอาจริงเอาจังในการกอฎอนี่แหละแค่ว่าแต่พลางพลางกับทำละหมาดสุนัตไปนี้ ก็ได้อ่านี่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 ตรงเนี้ยมันก็มีอุลามะรองรับพี่น้อง ที่พี่น้องได้ยินและพี่น้องถามผมมาเลยค่ะที่พี่น้องว่าทุกครูผู้รู้ก็อธิบายถูกต้องไหมถูกต้องพี่น้อง แต่สาเหตุที่ผมไม่เลือกใช้อธิบายนี่เพราะว่าถ้าหากเปิดช่องทางนี้พี่น้องกลัวว่า อ๋อไม่เปื่อฉันโกโดเล่นเล่นพ่ออ่าทำไมยังสุนัตไปพลางหนามดตัวใดกะ แล้วแต่ จนกระทั่งเราใช้เวลาว่างนี่ไปทำเรื่องเทรายสาระเรื่องที่ไม่มีไปดอกผลประโยชน์ในหลักการศาสนานี่มากต่อมากมาย อ่า แต่ทางนั้นและทางนี้ก็ต้องยอมรับในข้อเท็จจริงพี่น้องว่า ถ้ามีอุลามะมีคนอาเลมมีผู้รู้และก็มีตำรา อ่าบ่งบอกถึงสูตรและแนวทางดังกล่าวด้วยเนี่ย อ่าเหมือนถูกระบุกล่าวในหนังสือ อ่าบุกยะมุสตัรชิดีนนาทีสามสิบหกพี่นะ อ่าโดยคำกล่าวของท่าน อ่าเชคฮะบีบกุตุบอับดุลลอฮ์อัลฮัดดาด ก็คืออยู่ในประเด็นอ่าพูดกันถึงเรื่องคนติดค้างกอฎอละหมาดนี่พี่น้อง เกบอกว่าวายันซามุตตาอิบาอายะกอดิยามาฟัรรตฟีฮีมินันวาจิบาตลาซิมวาจิบผู้ที่ตอบัตเลพี่น้องต้องกอฎอด้วยสิ่งที่เขาล่วงละเมิด นะ สิ่งที่เขา อ่าล่วงละเมิดนะสิ่งที่เขาผิดพลาดไปนี่มินันวาจิบาตจากบรรดาของที่วาจิบนี่ต้องกอฎอด้วย กัสซอลาติวัสซอมิวัซซากาติ อ่าเนี่ยลาบุดดาลาหูมินฮูเนี่ย ที่ว่าจำเป็นจะต้องกอฎอด้วยอ่า แต่วายากูนูอาลัตตารอคีนั่นแต่แค่เดินว่าเออกอฎอกับบนหนทางตารอคีไม่ต้องเฝ้าร้อน คือไม่ฟามตารอคีนี่คือบทละมะละมะตันเรื่อยๆไป วาลิสติตออาตีและกากอฎอไปบนกำลังความสามารถของเรา อ่าในช่วงวักตูซอฮุดนี่เราไม่ฟามกอฎอเรา มีความสามารถแต่ใดกะกอฎอมินไกริตาตยีกินวะลาตาซาฮุเลน โดยที่ไม่สร้างภาระที่นักอึงสร้างความขับเขบให้ตัวเราเอง และไม่ใช่เป็นการ ตาซาฮุลเป็นการบรมุดอเป็นการมักง่ายและทำเล่นๆอ่าเนี่ย นะเคคาพา อ่าหะดีษมาเลยนะว่าศาสนานี้พี่น้องนะบัวอิสตู อ่าอัลฮันอัลฮานีฟียะตัสซัมฮะที่ว่านี่เลย ก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแกได้บอกว่าอ่าแกถูกแต่งตั้งให้มาเป็นอ่ารอซูลเนี่ย ในการที่จะนำพาประกาศศาสนานี้ก็คือแบบนิ่มนวลแบบอ่อนโยนแบบปราปราณีเออ วะกอลายัสซิรูวะลาตุอัสซิรู นบีสั่งว่าท่านทั้งหลายจงทำให้มันเกิดความง่ายในการดำเนินชีวิตศาสนาวะลาตุอัสซิรูอย่าทำให้มันยาก เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยพี่น้อง นั่นถ้าเราไปประหัมเองแต่เดี๋ยวศาสนาก็พังไป อ่านี่เออนบีสั่งว่าอยู่ให้ง่ายๆในศาสนาเนาะนะอย่าอยู่ให้มันยากให้มันอัตคัด แต่เดี๋ยวมันจะล่วงละเมิดเลยค่ะเลยเถิดนะไปสู่ สิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนา แต่ท่านเชคฮาบิบเนี่ย อับดุลลอฮ์อันฮัดดาดนี่ กุตุบอับดุลลอฮ์อันฮัดดาดนี่แค่ยกหลักฐานจากตรงนี้ แล้วแค่ก็บอกว่าวะฮาซากามาตารอ นี่เรื่องดังกล่าวนี้เหมือนที่ท่านพบเห็นแหละ หมายความว่าโกโดไปพรางพี่น้องลามาสุนัตไปพรางนี่เอาลามิมมาโกละฮุลฟูโกฮานะส่วนตัวแกแกบอกว่าดีเลิศกว่าจากทัศนะสิ่งที่พวกฟุกฮะได้พูดเอาไว้ ฟุกฮะบอกว่ามินวูญูบิซอรฟิยามีอีวักติฮีลิลกอดอเนี่ย ฟุกฮะส่วนใหญ่พี่น้องจะบอกว่าวาญิบจะต้องนำเวลาว่างของเราทั้งหมดมาโกดอทั้งหมด มาอาดามายะตายูฮูลาหูวะลิมามูนิฮีอ่าเนี่ย นอกจากเวลาที่ เรามีความหายัน อ่า ต่อตัวของเรากินนอนหลับอ่าหรือลิมามูนิฮีเวลาที่เราออกไปย่านับก็ให้ลูกให้เมียดูแล แกบอกว่าแบบนี้นี่แกมีความเห็นว่าดีเลิศกว่าอืม ดีเลิศกว่าในทัศนะที่ฟุกฮะได้กล่าวเอาไว้ในอุลามะกลุ่มที่หนึ่ง เหตุผลลิมาฟีซาลิกมินัลฮารอญิชชาดีดีแกเหตุผลว่า ถ้ายึดถือตามฟุกฮะดังกล่าวจะเกิดความอัตคัดความลำบากอย่างแรงพี่น้องอ่าเนี่ย มัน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 ขับเคบเลยครับมันอัตคัดมาก เกมงพนันอ่าเนี่ย นี่ก็คือ อ่าทัศนะของอุลามะกลุ่มที่สอง เพราะฉะนั้นที่พ่อแม่พี่น้องยึดถืออยู่ที่ท่ามพุ่มมานี้ว่า มีบางไม้เห็นตัวครูบอกว่าโกโดไปและนะโกโดตามความสามารถโกโดไปเลยค่ะละมาสุนัตทำของสุนัตได้ไปพลางๆพร้อมๆกัน คำมีซึ่งตกอยู่ในอุลามะกลุ่มที่สอง ก็คือมันดังคำพูดของท่านเชคอัลฮาบิบอับดุลลอฮ์อัลฮัดดานแกได้กล่าวเอาไว้ ดังนั้นส่วนตัวผมเองพี่น้องที่ผมเคย อธิบายพ่อแม่พี่น้องมานี้ เลือกที่จะยึดถืออุลามะกลุ่มที่หนึ่ง เอาไว้ก่อนพี่น้องเพราะว่า ถ้าหากเราเปิดช่อง นะอุลามะยึดถือกลุ่มที่สองเนี่ย กลัวว่า ไม่รู้ต่อใดละหมาดกอฎอของเราจะหมด นะเพราะถือบางคนตั้งปาไม้ปะนี่เลยพี่น้องฉันกอฎอจนกระทั่งตายนั่นแหละกอฎอไปพลางมายังสุนัตไปพลาง บอกง่ายไม่ได้ว่าตัวเองนี่ หมด เนหรือหมดฮักกุลลอฮ์การกอฎอละหมาดฟัดดูที่ข้างต่อใดต่อหมดละบอกให้ไม่ได้พี่น้องอ่าเนี่ยเลยก็กอฎอเล่นๆไปทำละหมาดสุนัตเล่นๆไป แต่ถ้ายึดถือตามอุลามะกลุ่มที่หนึ่ง เราเช็คได้ชัดเจนเลยมักริบเรากี่วักตู อีชาเรากี่วักตู ซุโบฮ์เรากี่วักตูโซฮุรเรากี่วักตูบันทึกมาเป็นตัวเลขแล้วตั้งหน้ากอฎอพี่น้องอินชาอัลลอฮ์อันนี้รู้สึกว่า มั่นใจกว่านะเลยกะ ได้มั่นใจว่าอัลฮัมดุลิลลาห์โอกอฎอหมดแล้วนะอยู่โดยมีความสุขไม่มีอะไรติดค้างฮักกุลลอฮ์เกี่ยวกับเรื่องละหมาดดังกล่าว เนาะวัลลอฮุอาลัม นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น